สวัสดีครับ ดูสกอร์ โอเค อ่ะ เรามาดูทางฝั่งของ ทีมเยือนการ มงต์เปลลิเย่นะครับ มงต์เปลลิเย่หน้าห้านัดหลังสุดมงต์เปลลิเย่ก็ไม่ได้ดีนะ อันนี้ต้องบอกกันตามตรง ชนะเพียงแค่หนึ่งนะครับ เสมอสี่ อ่ะแต่ประตูได้ได้เสียนี่เยอะพอสมควร มงต์เปลลิเย่ประตูรวมห้านัดหลังสุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า เก้าประตู อันดับ อันดับของมงต์เปลลิเย่อยู่อันดับที่แปดมีสี่สิบหกคะแนน สี่สิบหกคะแนน อืม วันนี้ แฮนดิแคปเปิดมาเร็วต่อ เจ้าบ้านต่อนะครับ เจ้าบ้านต่อ ลูกควบครึ่ง เอ้ย ลูกควบลูกครึ่ง โอเค แล้วก็ ผลสกอร์สูงต่ำ เปิดมาอยู่ที่ สองลูกควบสามนะครับ วันนี้ โอเค เราไม่ต้องมาวิเคราะห์กันเองเลย เราใช้สูตรแม่งอย่างเดียวเลยวันนี้ ไป โอเค ค่าเฉลี่ยจากสูตรนะครับ ให้มาที่โอกาสที่จะมีสกอร์สูง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แนะนำสูงแรกสูงเต็ม โอเค วันนี้ผมจะเต็งกันไปเลยนะ สูงแรกกับสูงเต็ม ผมกดไปที่ต้นเกมไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลสกอร์กันพรุ่งนี้ แล้วก็ถ้าใครสนใจสูตรนะ ใช้ง่ายใช้ง่าย แล้วก็ใช้ผ่านมือถือด้วย สอบถามได้ คลิกมาใต้ล่างเลย ครับ ดูสกอร์ตามสูตรเดี๋ยววันนี้ขอตัวครับ